เหมืองพลบค่ำอุโมงค์ยักษ์ของเผ่าดอฟโบราณเมื่อพันปีที่แล้วที่ขุดเพื่อหามิทริลปัจจุบันสินค้าหลักคือหินแสงเวท quest ขุดจงขุดหินแสงเวทมา ยี่สิบ ก้อนคูณ สิบ เหมืองแร่พลบค่ำที่มาของชื่อมาจากแสงไฟหินแสงเวทที่ส่องไปทั่ว dungeon ซึ่งสว่างมากจนไม่ต้องใช้ตะเกียงเหมือนเดินตอนพลบค่ำในเมืองในบ้านก็ต่างติดหินแสงเวทเพื่อให้แสงสว่างหินแสงเวทเป็นแร่ระดับกลางที่ขุดที่ไหนก็เจอเป็นเหมือนค่าขนมเด็กนั่นแหละ rate แลกเปลี่ยนเหรียญทองแดงเล็กเท่ากับหนึ่งเหรียญกลางเท่ากับสองเหรียญใหญ่เท่ากับห้าเหรียญส่วนพิเศษโอ้ราคาไม่อั้นเลยแหละแต่ <laughs> แต่ว่าฉันยังมีอนาคตเปิด status ฝากด้วยล่ะ auto mode ของฉันหินธรรมดาหินแสงเวทเล็กหินแสงเวทกลางหินแสงเวทใหญ่เลือกหินแสงเวทใหญ่ยี่สิบก้อนว้าวเปิดมาก็หินแสงเวทใหญ่แถมใกล้ทางเข้ายังใช้เวลาสี่นาทีครึ่ง <laughs> หมูชะมัดจะกินหมูเกินไปแล้วน้องสาวแต่ว่ามันผิดตรงไหนเล่าลุยแล้วนะเปิด skill auto mode level สามเก็บเกี่ยวอัตโนมัติ <laughs> พิกเกิลของฉันที่ buff ด้วยเวทเสริมแกงต้องร้องคำรามพูดคนเดียวแถมพูดมากอีกฮะเพราะเป็นคำสั่งของท่านพี่ก็เลยต้องทำให้ตายเถอะนักผจญภัยระดับกลางเทียร่าทำไมระดับกลางอย่างฉันต้องมาจับตาดูเจ้านักผจญภัยระดับต้นกระจอกกระจอกแบบนี้ด้วยเดี๋ยวเอ๊ะอยู่ไหนกันแค่แป๊บเดียวเอง ฮือตั้งแต่เมื่อไหร่กันเดี๋ยวก่อนคิดว่าจะหนีนักผจญภัยระดับกลางพ้นหรือยังไงฟืบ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 ฮ่าอะไรกันเจ้าหมอนี่หินแสงเวทใหญ่ยี่สิบก้อน <laughs> เยี่ยมถึงจะเป็นแร่ก็ใช้ได้ <laughs> ไม่ผิดแน่หินแสงเวทใหญ่ยี่สิบก้อนโควต้าขุด quest คือสองร้อยก้อนถ้ามาประมาณนี้อาจจะผ่านไปได้ง่ายๆแต่ว่าสุดยอดชะมัดที่นี่น่ะแค่ขุดนิดเดียวหินแสงเวทใหญ่ก็ออกมาเต็มไม่นึกเลยว่าจะไปขุดถูกแหล่งแร่ขนาดใหญ่เข้าไม่จำเป็นต้องใช้ skill ด้วยซ้ำถ้าขนาดนี้อาจจะไม่ได้มีแค่หินแสงเวทแล้วหินแสงเวทใหญ่พิเศษหินแสงเวทโคตรใหญ่สำเร็จแล้วนะลิสข้าวเย็นวันนี้จัดเป็นเนื้อระดับสูงไปเลยแหกปากอะไรนักหนาทำงานเงียบๆไม่เป็นหรือไงหินแสงเวทใหญ่สองร้อยก้อนหินแสงเวทใหญ่พิเศษห้าก้อนหินแสงเวทโคตรใหญ่หนึ่งก้อนเออเจ็บคอเว้ยก็ตามนั้นแป๊บเดียว quest ก็เคลียร์ skill เก็บเกี่ยวทรัพยากรอัตโนมัติของเรามันจะมีประโยชน์เกินไปแล้วแถมโอ้เหี้ยเยอะเกินผมขอไม่อ่านแล้วกันตรงนี้แม่งเยอะจริงไอ้สัสเป้าหมายเก็บเกี่ยวไม่ได้มีแค่หินแสงเวท ทองแดงเหล็กตะกั่วทองและเงินอีกทั้งยังมีพวกเหล็กเวทอีกทางเลือกคงมาจากหินแร่ที่เคยจับมาก่อนในอดีตสินะสองอันนี้จนถึงเมื่อกี้ยังไม่มีเลยหินแสงเวทใหญ่พิเศษหินแสงเวทใหญ่โคตรอันนี้คืออันใหม่นะครับตามจริงถึงมีในเมนูแต่ก็ใช่ว่าจะเก็บง่ายๆหรอกนะเก็บเกี่ยวเงินโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหมึงมึงตอนนี้มันเยอะจังวะ
เครสเก็บเกี่ยวหินแสงพูดโอ้โห <laughs> หินแสงพูด โอ้ดูดิทุกคนอ่ะตรงนี้ขอข้ามนะครับผมถ้าใครต้องการที่จะอ่านก็สามารถอ่านเองได้เลย คงไม่ได้โชคดีเหมือนตอนเมนาโกล่าสินนะ เคสเก็บเกี่ยวหินแสงภูต เวลาเก็บเกี่ยว สามสิบสี่ นาที ห้าสิบห้า วิ หินแสงภูต มีคุณสมบัติพลังเวท มีค่าสูงสำหรับนักเวท แร่หายากระดับ S โอ้มาแล้วเจอวัตถุดิบหายากภายในไม่กี่นาทีอีกแล้ว
เวอร์เกิดอะไรขึ้นกันนะ
ถึงงั้นก็เถอะหินแสงภูตเนี่ย มันเจอได้ง่ายที่สุสานไม่ใช่เหรอ กล่าวกันว่าเป็นจิตวิญญาณของมนุษย์ที่ตกผลึกจึงเป็นสถานที่ที่ถูกสร้างออกมาบ่อย ไม่สิ ที่สำคัญกว่าในตอนนี้คือ จะเสี่ยงไหม เอาไงดี ปัญหาคือหลังจากที่ตื่นขึ้นมาหลัง skill เสร็จเราก็ไร้การป้องกันจนเกือบตาย ถ้าตอนนั้นเจ้านั่นไม่กลัวเสียงของเมดาโกล่าแล้วก็ดวงดีจริงๆที่ชนะเจ้านั่นมาได้ แต่ว่าเราเลเวลไม่เหมือนกับตอนนั้นแล้ว ล็อกลิสซาร์ตอนที่เจอเลเวลสิบเอ็ด ล็อกลิสซาร์หลังปราบเลเวลสิบเก้า ศิลาเวทใหญ่คูณสิบสาม อัพเลเวลปัจจุบันเลเวลยี่สิบเจ็ด เลเวลวิชาดาบเพิ่มขึ้น อาวุธเองก็ใหม่เอี่ยม ดาบสั้น obsidian ใช้ได้ดีกับ monster ระดับกลางราคาสองทอง เลเวลสัมผัสรับรู้สามสัมผัสได้ถึง monster อันตราย ถึงจะยังไม่ได้ลองก็เถอะ ถ้าเข้าตาจนก็ยังมีไพ่ตาย ลุยแล้วกัน auto mode เลเวลสาม skill เก็บเกี่ยวอัตโนมัติทำงาน ยังไงซะที่นี่ก็เป็น dungeon ระดับต่ำที่ปลอดภัย ถ้าไม่ปลอดภัยที่นี่แล้วจะที่ไหนกัน เดี๋ยวก่อน นั่นคือเหวอสิ่งที่เราเคยคิด อ้าว้า